ถ้าวันนี้อาจารย์กลับมาอายุ ยี่สิบสาม อีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีสิครับ
<laughs> คำถามจาก The Secret Sauce จาก Gen Z ฝากมาถามนะคะ
ครับ
จากที่อาจารย์เคยเป็นที่รู้จักในฐานะนักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ย
โหเสียงรถ สุดยอด
คิดว่าการเป็นคนรุ่นใหม่ในสมัยนี้ลำบากกว่าสมัยก่อนมากไหมคะ แล้วก็ลำบากกว่ายังไงคะ
สิ่งที่ลำบากกว่าเนี่ยผมมองว่าโลกเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดมาโดยตลอดก็คือว่าช่องว่างระหว่างรุ่นเนี่ยซึ่งมันมีมาทุกยุคทุกสมัยเนี่ยวันนี้มันก็จะกว้างมากขึ้นเพราะสิ่งที่พวกเราเติบโตกันมาอายุ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยมันห่างไกลจากสิ่งที่คนอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ยก็เติบโตมาการทำความเข้าใจระหว่างกันเนี่ยก็เลยกลายเป็นความท้าทายที่รุนแรงกว่าเดิม จะเรียกว่านโยบายก็ไม่เชิงนะครับแต่สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังทำก็คือเราผสมผสานคนที่มีประสบการณ์ เข้ากับคนรุ่นใหม่นะครับคนที่มีประสบการณ์นั้นก็คือจะต้องเป็นคนที่ใจกว้างพอที่จะเปิดกว้างเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและคนรุ่นใหม่ก็คือคนรุ่นใหม่ที่พร้อมนะครับจะรับฟังสิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตผสมผสานกันตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถทำให้คนทุกรุ่นเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
แล้วถ้าวันนี้อาจารย์กลับมาอายุ ยี่สิบสาม อีกครั้งหนึ่ง แล้วจะต้องเริ่มสร้างตัวใหม่ในโลกของปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย อาจารย์จะเลือกทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
อายุ ยี่สิบสาม ก็ยังอยากเป็นนักการเมืองอยู่นะครับก็แปลว่าต้องรออีกสองปีกว่าจะสมัครผู้แทนได้ก็คงต้องไปทุ่มเทหาประสบการณ์กับพรรคการเมืองต่างๆนะครับแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ในการจะมาแก้ไขปัญหาของประเทศครับ